ตื่นเต้นครับ ปกตินี่กินขาหมูบุฟเฟ่มาเยอะครับไปครับ นี้นะเราจะพามาร้านหนึ่งครับเป็นบุฟเฟ่ขาหมูแล้วบุฟเฟ่ในราคาไม่แพงแถมอร่อยด้วยนะสูตรตั้งแต่สมัยอากง ผมมากินข้าวขาหมูมาเยอะมากผมติได้เลยนะ
ได้เลยครับไส้ที่นี่อร่อยมากรับรองไม่มีกิน
เพราะ อันนี้เฮียท้าชนไส้ที่นี่เลย
ใช่เลยครับ
ไส้ร้านนี้อร่อยจริงดูจากหน้าผมครับไม่โกหกไส้อร่อย สวัสดีปีหกเจ็ดครับผมผมพีชอีทแหลกนะฮะวันนี้นะเราจะพามาร้านหนึ่งครับเป็นบุฟเฟ่ขาหมูแล้วบุฟเฟ่ในราคาไม่แพงแล้วแถมอร่อยด้วยนะสูตรตั้งแต่สมัยอากงแต่งงอ่ะชื่อร้านเขามากเขาชื่อสุกี้นายพันนะฮะแล้วที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมคือซอยหอการค้าไหนเด็กหอการค้าไม่ได้มานานสมัยก่อนเราก็มากันเนาะแถวเนี้ยเด็กเด็กจะมีแบบเด็กนักศึกษา
เดี๋ยวมีเดินเข้าไปในหอการค้าด้วยนะ
ไปไหม เดี๋ยวสุกี้นายพันไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ตอนนี้สุกี้นายพันเนี่ยเขามาทำบุฟเฟ่ข้าวขาหมูหกสิบเก้าบาทแต่ผมเห็นข้างหน้ามีความน่ากินมากนะเดี๋ยวพาไปดูแต่ก่อนอื่นครับผมขอฝากอะไรสักนิดนึงฮะปีใหม่แล้วครับผมนี่ฝากเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่ด้วยครับของผมเองนะนะอันนี้ช่วยเผาผลาญได้บำรุงสมองได้นะครับเบฟิต้าเอสตัวนี้นะครับกินก่อนอาหารได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ครับผมก่อนนอนแค่ซองเดียวครับระบบขับถ่ายของคุณจะดีมากเวลากินเยอะๆแน่นท้องฝากเลยครับกินคู่กันสุขภาพดีแน่นอนปีใหม่แบบนี้นะฮะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับทักเข้าไปหาแอดมินได้ที่แฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์หรือ ไลน์ แอดเบฟิต้าได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับผมไปแล้วเข้าไปข้างในด้วย
ร้านเป็นห้องแอร์ด้วย ร้านห้องแอร์ใช่โอ้โหดีมาก
ร้านขายห้องแอร์ด้วย ชอบ เยี่ยมมากนี่เฮียเขาอยู่นี่เลยนะเราคุยกับเฮียเลยเดียว
ครับผม
เฮียผัดอะไรอ่ะ
กะเพราหม่าล่าครับเมนูใหม่วันนี้ว่าจะลองทำให้พี่กินดูครับ
ปกติผมถามหน่อยกะเพราหม่าล่าเนี่ยมีขายปะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับว่าจะทำขายอยู่
แล้วถ้าผมบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ
ก็ไม่ขาย อ้าวจริงๆอ่ามั่นใจว่าอร่อยไง
<laughs> คืออ๋อ อ่าอ่าเอาเฮียก็กล้าชนทำไมเฮียถึงมาขายขาหมูบุฟเฟ่อะ
ตอนนี้เศรษฐกิจหลังโควิดมาก็
ตอนเศรษฐกิจหลังโควิดมันไม่ค่อยดีเป็นไงเฮีย
มันไม่ค่อยดีคนก็ มีเงินน้อยแต่อยากกินของอิ่มๆเราก็เลยหัด
อยากกินของให้อิ่มเฮียก็เลยอยากช่วยคน
เลยก็ช่วยครับผม
แล้วขาหมูเฮียไปได้สูตรจากไหน
เป็นสูตรของกงเมื่อก่อนตอนเด็กเคยช่วยกงขายอยู่ใช่ก็เลยใช่ครับ
ของอากง อ๋อเฮียช่วยกงขายอยู่ ต้องบอกนะเฮียผมมากินข้าวขาหมูมา ผมกล้าพูดเลยว่าเยอะมากผมติได้เลยนะ
ได้เลยครับติได้เลยครับ
ได้เลยนะเฮีย
อร่อยติได้เลยไส้ที่นี่อร่อยมากรับรองไม่มีกิน
เพราะ ไอ้เฮียท้าชนไส้ที่นี่เลย
ใช่เลยครับใช่
แล้วผมเป็นคนจริงๆไม่ค่อยถูกกับไส้ด้วยถ้าไหนผมชอบเนี่ย ผมซัดยับแล้วเฮียจะเอากำไรจากไหน
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะก็ช่วยๆกันก็มีบ้าง
แล้วถ้าวันนี้ผมกินแบบนั้นไปเฮียจะมีกำไรยังไง
อ่าไม่เป็นไรครับอยากให้กินเลยครับ
อ๋อ โอเคครับอ่ะเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียจัดข้าวขาหมูบุฟเฟ่ให้ผมสักหนึ่งจานไปฮะเดี๋ยวนี้เฮียทำให้ผมใช่ไหมกะเพราหม่าล่า เดี๋ยวคอยดูว่าเฮียจะได้ขายต่อไหม ไปฮะเข้าไปกัน อันนี้ครับก่อนที่ผมจะออกไปตักข้าวขาหมูแนะนำหน่อยร้านนี้เห็นเฮียเขาพูดเมื่อกี้มาว่า กุ้งอบวุ้นเส้นของเขาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะครับว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะใส่ซีอิ๊วแต่ร้านเขาเนี่ยไม่ใส่ซีอิ๊วนะครับน่ากินนะครับผมนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่หน่อยเอาตรงๆเลยนะครับขอกินคำนี้ก่อนใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยแบบนี้เพราะอะไรเฮีย
ของทุกอย่างที่ใช้คือคัดสรรมาแล้วครับวัตถุดิบวุ้นเส้นก็คัดสรรมาวุ้นเส้นนุ่มมากครับ
ดีแบบดีเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะนี่ผมเปิดเมนูเปิดกระเพาะไปแล้วนะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำตามกติกากันเหตุผลที่เรามาวันนี้คือข้าวขาหมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการว่าเฮ้ยมากินข้าวขาหมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทร้านสุกี้นายพันเนี่ยต้องทำแบบไหนกันฮะไปฮะ ไปเราก็มาเอาจานตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นมาตักข้าวจะเอาเยอะหรือน้อยแล้วแต่แล้วก็เปิดฝาหม้อครับอ่า ฝาไหนครับ อ่ะ อ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันเติมได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นจริงเราไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นก็ได้ เราอยากจะกินแบบไหนเราก็บอกเฮียเอาอยากจะกิน เนื้อหนังไส้เฮียมีคากิด้วยใช่ป่ะ
มีครับผม
แต่ผมไม่กินคากินะแต่บางคนชอบกินคากิก็มาสั่งได้เลยผมเอาเป็นเนื้อหนังไส้ไข่แต่ไข่ที่เนี่ยเขาจะเพิ่มใบละสิบบาทเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินในบุฟเฟ่ขาหมูเนี่ยหกสิบเก้าบาทก็ก็กินเนื้อหนังไส้อะไรปกติคากิได้นะครับนี่เอาหนังโอ้ย แต่ไส้ที่นี่คือเด็ดมากแต่น้ำของผมราดไม่ต้องเยอะบางคนอยากกินน้ำเยอะหรืออะไรก็บอกเขานะครับจะเป็นดูไส้แล้วที่นี่ล้างสะอาดไม่มีกลิ่นแบบไส้เขานี่ผมบอกเลยคือสุด อุ้ย เดี๋ยวมาเติมเราเรื่อยๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ สุดครับแต่ใครไม่กินไข่ก็อยู่ในบุฟเฟ่เขาก็ปกตินะครับหกสิบเก้าบาทราดน้ำนิดนึงครับไม่ต้องเยอะบ้างน้ำนี่เป็นสูตรของอากงนะครับ ขอบคุณครับเราได้ขาหมูเสร็จแล้วเราก็เข้าไปนั่งจองโต๊ะข้างในได้เลยไปฮะ ได้ขาหมูมาเรียบร้อยแล้วครับคือเข้ามาแล้วก็เขาก็จะมีพวกกระเทียมกับพริกให้นะแล้วก็น้ำส้มของเขานะโอ้สีแปลกอะ
เป็นน้ำส้มนะครับแต่มันเป็นสามรสมันไม่ใช่ว่าเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวหวานเค็มครับ
นิดอ๋อเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในนี้เลยอ๋อเป็นสูตรของเขานะครับ
สามรสเลยครับ ค้างชมเยอะครับ
ลูกค้าชมเยอะเลยเหรอครับไม่ชมขาหมูเลยเนาะชมชมน้ำส้มอย่างเดียวหรือว่าไงอ๋อชมชมนี้ด้วยอ่ะ
ขาหมูด้วยครับ ภาพรวมภาพรวม
สีมันแปลกดีนะอันนี้ก็ไม่เคยเห็นครับ อันนี้ฮะน่ากินมากไม่ไหวแล้วครับขอลองแล้วครับ ตื่นเต้นนะ ปกตินี่กินขาหมูบุฟเฟ่มาเยอะครับไปครับ อืม ต้มอร่อยมากเหมือนที่ เจ๋งว่ะ
เฮียขาหมูนี่เฮียตุ๋นนานไหมครับหกชั่วโมงหกชั่วโมง
หืม หกชั่วโมง
ยิ่งเปื่อยมันยิ่งอร่อย
พวกน้ำซุปมันก็จะยิ่งแทรกซึมเข้าไป
มันจะเข้าใช่ครับใช่
นะ
มันจะอร่อยจริง นี่ครับใช่ ผมไม่มีโอกาสกินแล้วนะคือของเขาคือแบบ ไส้คือแบบ เฮียเปิดมาเพื่อทำร้ายตัวเองชัดๆ เฮียเปิดได้กี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนนิดๆครับ
ร้านนี้เหรอครับ
สำหรับสำหรับบุฟเฟ่ต์
ไม่สำหรับขาหมูบุฟเฟ่ต์แต่ร้านนี้เปิดมาสิบห้าปีแล้วครับ
อ๋อ ร้านสุกี้นายพันเนี่ยเปิดมาสิบห้าปีแล้วแต่ขาหมูบุฟเฟ่เนี่ยเพิ่งทำมาสองเดือนเนี้ยตอนที่ผมมาถ่ายเนี่ย เด็กหอการค้ายังปิดเทอมอยู่ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กหอการค้าดูอยู่ปุ๊บตายแล้วกลับมาอย่าลืมนะร้านนี้แบบเยี่ยมเลยนะ เฮีย เฮียอยากจะขายหอการค้าอย่างเดียว <laughs> จะชวนอีกแล้ว เอะอะจะชวนไปนวลจันทร์อีกแล้ว ร้านเฮียน่าไปเปิดมากนะ อันนี้ ชอบอ่ะกะเพราหม่าล่าที่เฮียบอกจะให้ลองเดี๋ยวเฮียทำนี้กินมีแผนว่าจะขายแต่ถ้าผมบอกอร่อยเฮียบอกขายแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าไม่อร่อยเฮียบอกเฮียไม่ขายเฮียเขามั่นใจครับ แต่คนอื่นไม่เคยชิมเลยนะ
เฮียลุ้นเฮียลุ้นเฮียลุ้น เฮียลุ้น
แต่ว่ามันมันหอมพริกหม่าล่ามากๆนะเดี๋ยวลอง เขาเฮียถามว่าอร่อยไหมผมบอกเลยว่าอร่อย อร่อยนะมันมีรสชาติอร่อยอีกมันมันยังแบบมันเรียกมันมีความอร่อยอยู่มันมีความแปลกของหม่าล่าที่แท้มันเป็นหนึ่งตัวเลือกให้คนมาเลือกได้มันก็เฮียร้านเฮียเขาจะได้มีตัวเลือกเยอะขึ้นแต่ผมว่าโอเคเลยฮะ แต่ที่กินไปอ่ะกุ้งอบวุ้นเส้นโอ้โหไม่แปลกใจเลยเฮียอร่อยอร่อยมาก มาขอลองอันนี้นะสุกี้ของเฮียนะเดี๋ยวจะกินข้าวขาหมูข้าวขาหมูเฮียแบบโดนเลยอ่ะอันนี้เฮียมั่นใจเลยใช่ไหมไม่งั้นก็คงไว้ตั้งชื่อป่ะสุกี้นายพันชิมน้ำก่อนดีกว่าเนี้ย ใครชอบแบบไหนเฮียเขาไม่เคยงกน้ำจิ้มนะครับ คุณจะใส่เท่าไหร่คุณใส่ไปเลยนะครับแล้วแต่ความชอบของคนนะแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมกินวันนี้อร่อยมาก อร่อยครับก็ไม่แปลกที่ตั้งชื่อว่าสุกี้นายพัน
ถ้าอยากกินสุกี้ต้องสุกี้นายพัน
อืมแล้วใครที่อยากกินแบบขาหมูคุ้มๆแบบนี้นะหกสิบเก้าบาทกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
ถ้าใครไม่กินบุฟเฟ่ต์ก็ผมขายแค่ห้าสิบบาท
จานหนึ่งห้าสิบบาทอ๋อถ้าใครกินไม่เก่งมาลองก็ได้จานเดียวจานละห้าสิบบาท
จานนี้ห้าสิบบาท ผมสั่งข้าวแล้วไส้ล้วนได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหอร่อย
ได้ครับ ได้ทุกอย่างครับหนังล้วนไส้ล้วน
หมายถึงว่าในบุฟเฟ่ก็กินไส้ล้วนได้เหรอ
ได้ครับ
ไส้ร้านนี้อร่อยจริงดูจากหน้าผมแบบไม่โกหกไส้อร่อยไปครับ อันนี้เป็นไส้ของเขาครับแต่ว่าแบบ อร่อยมาก คือยอมรับถึงไส้อร่อยมาก อันนี้คือไส้ล้วนอันนี้คือสันดานเลย อ๋อไส้ไส้ล้วนไปคือน่ากินมาก พี่อันน่ากินจริง
ขอไข่ขึ้นไปได้ไหม
ได้ได้ เอาเลยเอาเลย ได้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 ไม่เป็นไรไม่แบ่งกันแบ่งกัน
ได้โปรโมชั่นเลยครับจากรายการนี้
ร้านเฮียนะครับจะเปิดสิบโมง จนถึงสองทุ่มทุกวัน
หยุดทุกวันที่สิบหกของเดือนครับ
นั่นแน่ เอางี้เฮียบอกเปิดทุกวันหยุดทุกวันที่สิบหกผมอันนั้นแน่ ใครที่อยากแวะมานะสุกี้นายพันนะครับผมมากินข้าวขาหมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทนะร้านจะเปิดสิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มวิภาวดีซอยสองแยกหกนะครับตรงมหาลัยหอการค้าแวะมาได้เลยครับเปิดทุกวันครับปิดวันเดียวคือวันที่สิบหกครับผมให้เฮียเขาได้ไปขึ้นลอตเตอรี่ไงแกถูกหวยไงแกก็ต้องแบบดีใจไงแวะมาได้นะฮะแค่หกสิบเก้าบาทเลยพูดถึงวันนี้นะผมสรุปให้เลยรสชาติดีมากๆนะครับขาหมูเขาทำได้ดีเลยน้ำราดทำได้กลมกล่อมน้ำส้มก็มีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เขาทำมาให้ผมเนี่ยดีทุกเมนูนะผมว่าโอเคเลยแต่ที่เด่นวันนี้แล้วผมรู้สึกชอบในบุฟเฟ่ขาหมูของเขานะครับคือไส้ครับอร่อยมากๆนะครับแวะมาได้เลยนะครับลองแวะมานะครับหรือใครอยากเห็นร้านคุ้มๆอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ที่ไหนมีก็มาบอกผมหรือว่าใครเห็นเทปนี้บอกเพื่อนๆต่อให้แวะมาทานร้านนี้ได้ผมแนะนำเลยว่าดีครับผมฝากด้วยฮะฝากอะไรก็แชร์ด้วยนะครับผมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม